เจริญพรสบายดีของตนญาติโยมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ก็อากาศก็เย็นเนาะพอไม่ออกก็เลยเสื้อวอร์มเสื้อโมกเฮ็ดเวเนาะมื้อนี้ก็ทางพ่อเยอเพิ่นก็ให้กบไม้ท่าแหละพอไม่ออกกบไม้ท่าเพื่อว่าจะได้เอาเสื้อตูบน้อยเนาะเฮ็ดลูติ้งซั่นเสไม้ไม้ทางลุ่มมันนะไม้ไม้เป็นไม้ทางลุ่มห้องทางลุ่มแล้วก็ห้องทางเทิงแล้วก็เอาลูติ้งใส่ทางกลางแบบนี้นะพอไม่ออกใน Jobang กับสีไทยภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะตอนนี้ก็ Jobang กับสีกบไม้กำลังต่อแบบแล้วต่อให้มันประกบเฮากันเพื่อเฮือนเล่มน้อยมันเพลงกันเนาะเออคือว่าเฮอเล่มน้อยมันเพลงกันกบบาทเดียวให้มันแล้วเลยพอไม่ออกอ่าแล้วก็จะมาแกะอ้อแล้วก็กบอีกทางปีอันนี้เนาะเดี๋ยวเป็นอะไรมาติดตามรับชมเบิ่งเนาะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีเพื่อร้ายมีแต่ว่าเยอะเฮอเบิ่งตุบน้อยนำแล้วก็กบไม้ซื่อๆเนาะพอไม่ออกมาเบิ่งมาสมนำกันเนาะมาตอนนี้ก็ <coughs> ได้ลงมือกบไม้กันกำลมเนาะอากาศก็เย็นๆพอไม่ออกตั้งแต่แล้วบุญมาแล้วก็ <laughs> ยังไม่ทันได้เฮ็ดคลิปเนาะเราจะกบเบิ่งก่อนว่าตัวเริ่มสูงตัวเริ่มมันโหนเนาะแล้วเราก็จะกบอันนั้นไปอีกประเทศหนึ่งเนาะ สิได้แทะไม้แล้ววันนี้ก็ได้แทะไม้เสื้อแทะไม้เสื้อแล้วก็จะได้ตัดเออพอไม่ออกเลยบิ๊กจะไปเสื้อได้มันขนาดสวายแล้วก็ยังมีหลบมาเนี่ยเมื่อวานนี้พ่อใหญ่กับทาสีเนี่ยแต่ว่าสีแดงๆนี่พ่อไม่ออกกินซนมันก่อนต้องได้เกณฑ์ตัวนี้ก่อนจะได้เกณฑ์ตัวนี้ก่อนเนาะนี่ตอนนี้มันเช้านี้เนาะได้เจอแล้วแล้วลูติ้งเป็นเอิ้นลูติ้งนะพ่อแม่ออกอยู่ที่ตูบน้อยนี่ศาลาพักเย็นในซันเซแคมน้องเนาะนั่นก็จะเป็นน้องสะอ่าแล้วก็เซลูติ้งเป็นหาไว้เนาะอืมเป็นหาไว้แล้วก็ตัวนี้มันสีสั้นก็มู่ตัวนี้อันนี้ก็ทาสีแล้วนี่เริ่มเริ่มนี่แป้นนี่สลูติ้งเนาะลูติ้งก็ลูติ้งเก้าเก็บเสื้อเนาะนี่สิยกไซพอไม่ออกมุงหญ้าแบบดังเดิมเนาะมันยังเย็นทางเทิงยังไม่ทันลบทางเทิงประมาณนี้ให้เบิ่งผสมลงกันเนาะข้างๆอาจจะเป็นกุฏิเยอข้างนี้กุฏิเยออยู่ทางหน้าตูบน้อยอยู่ทางหลังประมาณนี้แหละ ก็มีต้นมะขี้หูดอยู่ทางข้างก็ได้ อันนี้ต้นเบอร์มะขี้หูดพอไม่ออก เบอร์มะขี้หูดก็มีกอข่าแน่ ไผ่โซลาร์เซลล์กมมะฮุ่งเห็นว่ามะฮุ่งดกดก มะฮุ่งดกหลายพอไม่ออก เห็นว่านี่ มะฮุ่งน้อยเยอะเนาะ ทางข้างตะเวนออกก็จะมีต้นมะนาวเนาะ ถ้าเรามานั่งเย็นอยู่นี่ก็สิเห็นเมื่อแล้วผู้ทั้งหมด แคมน้องผู้เครื่องปลูกก็จะเป็นต้นมะพร้าวแน่ต้นข้าวแน่ พอไม่เอาเห็นอยู่บ่ต้นข้าวนี่ อยู่ในท่อซีเมนต์นี่แม่นว่าต้นข้าวหมดเลย ต้นข้าวหมดนี่ เอาแหนมไปพุ่นเขาก็สิเห็นเป็นดอกไม้แบบนี้เนาะ ก่อนปลูกไว้แต่ดอกไม้ยังไม่ทันได้เอาเข้ามาบ่งเซอร์ ยังไม่ทันได้มาขุดคุ้มปลูกเซอร์เนาะเพื่อว่าให้มันงามเลาะแขมตะพังไปเนาะ เบดอกไม้ก็ กาไปแล้วยังไม่ทันได้เอามาปลูกซื่อๆเนาะ จะบางก็สิได้เอาไม้ยื่นมาแทะซื้อค้างเบื้องนี้อีก แทะซื้อค้างเบื้องนั้นก็ถือว่าสำเร็จเนาะ มี ไม้ไม้นี่ก็ เป็นไม้หยางเลยของพื้นนี่ นี่แหละสิเบิ่งก่อนว่ามันเพลงกันบ่ ท่านเพลงกันก็เอาเลยนะพอไม่ออกเลย มันก็เพลงอยู่เนาะ นี่แหละ ประมาณนี้ เออมันคุ้ง อ่าตอนนี้ก็จะว่างก็ได้เซอร์นะก็ได้ตัดไม้ไว้ท่าเนาะยังไม่ทันเซอร์พอไม่ออก ตัดไม้ไว้ท่าก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ จะบางก็ขอขอบคุณขอบเจอหลายๆที่ติดตามรับชมเบิ่ง Jobang ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ อ่าแล้วก็ Jobang ก็ได้อวยใส่พรพอไม่ออกอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเนาะ ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ อ่า Jobang ก็ได้ให้เบิ่งภาพบรรยากาศเหมือนกัน อันนี้แหละ แล้วมันแล้วกัน Jobang กับสีเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเซอร์ลูติ้งก็ นี่แหละแล้วก็จะได้ลบหลังคาเพื่อนๆนี่ก็ถือว่าสมบูรณ์เนาะอ่ะ พอกันคลิปหน้าพอมาออกคลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้เนาะ เจริญพร